เรือส่งนักท่องเที่ยวนะ นักผู้โดยสาร สบายดีพี่น้อง มาพอตอนนี้อยู่ห้องเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าตอนลงแน่น่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ลงในมอสิบ ใช้เวลาจักชั่วโมงวะแมว มาฮอดมื้อติ ออกมาแต่บ้าน สิบเอ็ด สิบสองโมงยัง มาฮอด ฮอดพี่จักโมงวะ กรุงเทพ พอดีเจ็ด เจ็ดโมง จักชั่วโมงวะ สิบเอ็ด สอง สิบปลายชั่วโมง แม่นบ่ ออกรถตอนค่ำพี่น้อง ตอนเจ็ดโมง มาฮอดตอนเช้าก็เจ็ดโมงเช้า โอ้โห ยังดีที่บ่ฮาก ปกติบ่เล็กสิฮาก คันคือทางบ้านเนาะ ทางอยู่ลาวนี่ห้วย เรียบร้อย ไปบ่ฮอดไสพี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่ามานี่มารอด <coughs> เกือบสิบ่รอดมื้อเช้านี่ขี่อันนั้น รถยังก็เอิ้นนั่นนะ
แท็กซี่
แท็กซี่ เกือบพี่น้อง <laughs> สิเป็นวินเพราะว่ารถมันหลายเนาะ อยู่กรุงเทพก็บ่เคยมา ยั่วๆยั่วๆอยู่ ว้าโตว่ะ สมเขาว่าอีหลี สิปากเว้าก็บ่เท่าตาเห็นแหละ มาสัมผัสเองนี่จั่งรู้ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเลาะฮอดไสเนาะ ยังบ่จักทีปอิหยังพี่น้อง ตอนนี้มาอยู่ในห้องอันนะเอื้อยก่อน มาใช้อยู่นำเพิ่นก่อนพี่น้อง
คุณจะขอ
หึ ตอนนี้ว่าสิไปอันน่ะ ไปเลาะ ว่าสิไปตกปลา เอื้อยสิพาไป แต่บ่ฮู้ว่าสิไปตกทางใดเนาะ ซอยหยังวะ เฮาอยู่นี่วะ
อะไรแม่ลืมแล้ว
ซอย ซอย ซอยหยังวะ
แต่ว่าเอากิน
ลืมชื่อเลย อยู่ซอยหยัง ซอยมาตูม บรรยากาศในห้อง อีกจักหน่อยยังท่าเอื้อยเพิ่นไปอาบน้ำ ไปหาเลาะตกปลาชมบรรยากาศ สบายดีพี่น้อง มาพอตอนนี้อยู่ห้องเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าตอนลงแน่น่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งลงในมอสิใช้เวลาจักชั่วโมงวะแมวมาฮอดมื้อติ ออกมาแต่บ้าน สิบเอ็ด สิบสองโมงยัง มาฮอด ฮอดพี่จักโมงวะกรุงเทพ พอดีเจ็ด เจ็ดโมง จักชั่วโมงวะ สิบเอ็ด สอง สิบปลายชั่วโมง แม่นบ่ ออกรถตอนค่ำพี่น้องตอนเจ็ดโมง มาฮอดตอนเช้าก็เจ็ดโมงเช้า โอ้โห ยังดีที่บ่ฮากปกติบ่เล็กสิฮาก คันคือทางบ้านเนาะทางอยู่ลาวนี่ห้อยเรียบร้อย ไปบ่ฮอดไสพี่น้องเอ้ยใครแต่ว่ามานี่มารอด <coughs> เกือบสิบ่รอดมื้อเช้านี่ขี่อันนั้น รถยังก็เอิ้นนั่นนะ
แท็กซี่
แท็กซี่ เกือบพี่น้อง <laughs> สิเป็นวินเพราะว่ารถมันหลายเนาะอยู่กรุงเทพก็บ่เคยมา ยั่วๆยั่วๆอยู่ป้าโตว่ะ สมเขาว่าอีหลี สิปากเว้าก็บ่เท่าตาเห็นแหละมาสัมผัสเองนี่จั่งรู้ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเลาะฮอดไสเนาะยังบ่จักทีปอิหยังพี่น้อง ตอนนี้มาอยู่ในห้องอันนะเอื้อยก่อน มาใช้อยู่นำเพิ่นก่อนพี่น้อง
คุณจะฟ้อง
ตอนนี้ว่าสิไปอะนะไปเลาะ ว่าสิไปตกปลา เอื้อยสิพาไป แต่บ่ฮู้ว่าสิไปตกทางใดเนาะ ซอยหยังวะ เราอยู่นี่วะ
อะไรเนี่ยลืมแล้ว
ซอยซอยซอยหยังวะ
แต่ว่าองกินี
ลืมชื่อเลย อยู่ซอยหยังซอยมาตูม ในกัดในห้อง อีกจักหน่อยยังถ่าเอื้อยเพิ่นไปอาบน้ำ ไปหาเลาะตกปลาชมบรรยากาศ
เราเลิก
บรรยากาศ
แต่ว่าร้านนี้เหลือ
ครั้งแรกเลย
เอาทางไหนอะ
มากรุงเทพ
น้อง
มัน
มึนมาก
<laughs>
ไม่ ลงไป
ไม่รู้อ่า
แต่ว่าบ่อนเขาเราไปบ่อน
เขาเรียกแม่น้ำอะไร
บ่อนนึง
บ่าวเล็กก็บ่ฮู้เลย
น้องมันบอกว่าถ้าไปพระรามแปดมันจะมีที่นั่งเล่นมันบอกว่ามันจะ
บรรยากาศ มาตกปลากับพี่สาวและก็พี่ชาย มาตกปลาเล่น โอ้โห น้ำแรงเกิน ยาวะ โอ้ เรือกำลังมา มาไทยพูดไทยไม่ค่อยชัด พูดได้ไม่ค่อยบ่าวเล็กเว้าน้อยเดียว เว้าได้บ่หลายเนาะ มาครั้งแรกก็สิรู้สึกว่าตื่นเต้นหน่อยหนึ่ง แม่น้ำเจ้าพระยา อนุ โอ้เลี้ยวไปไกลๆน่ะเขาเอิ้นหยังวะ สะพานพระรามแปด มาเบิ่งนี่เนาะ อันนี้สะพานพระรามเก้า โอ้โห รถอย่างเยอะเลย มาครั้งแรก สิปากว่าก็บ่เท่าตาเห็น เจริญอีหลี เจริญกว่าในทีวีอีก ดูตึก ดูตึกสูงมาก โอ้ ใช่ โอ้ ต้นตาลยังมีอยู่ โอ้ คลอง
แล้วมันคืออะไร
ตึกง่าย
นะ
ตึกนี้สูง
อันนี้เขาเรียกไอ้ตึกอะไรนะที่ ตึกสมเด็จ
อ๋อ ตึกสมเด็จ
อันนี้เหรอ
ไม่เวลาเขามาประทับอะไรเนี่ย
ที่ที่เวลาข้ามมาศิริราช
บรรยากาศมาตกปลา มาฮอดก็ยังบ่ได้พักผ่อนเลย
อย่าไป
ย่างเลาะก่อน โอ้ยเดี๋ยวมีดูข้างหลัง
ได้
เรือ โอ้ เรือกำลังแล่น กำลังวิ่ง
แม่นค่ำๆนะประมาณเจ็ดโมงจะมามานะ เออ
อย่างแรง น้ำอย่างแรง โอ้โห
อาบแดด ใจเย็นนะลมไหม โอ้จับจับจับ
อ้อน้ำคือสัตว์แห้งแล้วเนาะ โอ้
น่ากลัวนะ อย่ารอแรก กลัวนะเนี่ย อย่า
เรือรับนักท่องเที่ยวมา